โค ยาทิทังจัตตาริ หาวันทาวิโทเสเสพุทธนาเมหิ อาสวัคยาวหัง นิพพานะ
สัมพุทธัสสะ วะคะสังโฆ ยะทิ อัตถปุริสปุคลาทาสา ติ อิติปิโส ภะคะวะอะระหัง
บริเวณศาลานี้นะครับ โอกาสนี้นะครับวันนี้ทางมูลนิธินะครับได้เรียนเชิญข้าวกองบุญนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับครับเชิญท่านวรพงศ์นะครับเชิญท่านอาจารย์ได้ดำเนินการ
ภิรมย์
สามคนอยู่บ้านโฮง ให้เลี้ยงไว้เลี้ยงติดต่อสมัครกองทุนนะ แล้วเปิดคนนอกก็
ควายตัวนี้เนี่ยเดินทางมาจากเขาทางโรงฆ่าสัตว์เขาซื้อมาจากแม่ฮ่องสอนเลยนะ อันนี้เขาจะมีจุดเด่นก็คือคำว่าพญาควายพญาควายนี่จะมีอยู่ห้าจุด ก็คือหน้าขาวแล้วก็เท้าสี่ข้างขาวแล้วก็หางขาว เนี่ยจะดูเลยหางขาวอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอันนี้มาจากแม่ฮ่องสอนอันนี้มาจากโรงฆ่าสัตว์เท้า เนี่ย เนี่ย ก็เลยต้องต้องอนุรักษ์ไว้วันนี้ ต้องอนุรักษ์ไว้ เจริญพรจริงๆแล้วธนาคารวัดป่าดาราภิรมย์เนี่ย ถือว่าเป็นเป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนธรรมยศก็คือ หลวงพ่อพระเทพวชิราธิบดีซึ่งก็จะมีภารกิจหลายอย่างเกี่ยวกับสังคม หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของธนาคารวัวควาย ธนาคารวัวควายเนี่ยปัจจุบันตั้งมาแล้วห้าสิบปี ก็เริ่มแรกเดิมทีก็คือตั้งขึ้นโดยหลวงปู่พระพุทธพจนวราภรณ์หรือว่าหลวงปู่จันทร์แต่ก่อนเนี่ยยุคแรกๆเนี่ยจะมีโยม ไถ่วัวควายมาไถ่วัวควายมาถวายท่านตัวสองตัวแล้วก็เลี้ยงไว้ในวัดทีนี้ก็มีคนมาไถ่มาจากที่ต่างๆมากขึ้นพอมากขึ้นทีนี้ก็เลยให้จัดให้เป็นระบบมากขึ้นก็คือจัดให้เป็นแบบรูปแบบของธนาคารวัวควายใครก็ตามที่ไถ่วัวควายมาเนี่ยก็จะนำมาลงทะเบียนไว้ที่ธนาคารวัวควายแล้วต่อไปก็คือจัดจัดผู้คนที่จะเอาไปดูแลก็คือก็คือกลุ่มสมาชิก ดังนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของพันธสัญญาในการเอาไปเลี้ยงนะมีขั้นตอนที่นำไปเลี้ยงสำคัญที่สุดคือว่า คนที่นำไปเลี้ยงเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์กับกับมูลของวัวควาย ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะนำไปลงในพืชผลทางการเกษตรเขาแล้วก็ไปต่อยอดเป็นเป็นอาชีพในเรื่องของ ปุ๋ยเรื่องของปุ๋ยเรื่องของขี้วัวขี้ควายครับ ปัจจุบันก็ วัวควายอยู่ในธนาคารวัวควายก็ประมาณสักเกือบหกเกือบ หกพัน ตัว จริงๆแล้วเรื่องของช้าง ช้างเนี่ยราคาก็ไม่เหมือนกันเนี่ยบางตัวนี่อาจจะแพงบางตัวที่อาจจะถูกที่แพงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอายุยังน้อยและอายุการใช้งานเขาค่อนข้างจะยังเยอะแล้วก็ช้างที่เชือกไหนที่นิสัยดีไม่ดุร้ายเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะราคาแพงหน่อยแต่ถ้าเชือกไหนที่อายุมากโรยลาแล้วก็ดุหน่อยก็ราคาก็อาจจะ ไม่ไม่สูงมากนักเรื่องของช้าง
ประมาณได้ไหมครับท่านว่า
เท่าที่อาตมาภาพได้ได้รวบรวมปัจจัยจากศรัทธาญาติโยมแล้วก็คณะ ลูกศิษย์เนี่ยก็เชือกหนึ่งก็สองล้านแพงสุดนะสองล้านหนึ่งแสนบาท นะครับถ้า ถูกสุดก็คือสามแสนห้าหมื่นบาท อันนี้จะเป็นช้างที่อายุมากนะ
เอ่อก็ในผมพันเอกคมสันพุ่มไพศาลชัยในฐานะประธานกองทุน ส่งเสริมอาชีพครอบครัวตำรวจนะครับเราก็ได้รับความเมตตาจากพระครูออส วัดเจดีย์หลวงเนี่ยผมทำมาเกือบปี นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วผู้สื่อข่าวทุกท่านเคยทำข่าวอยู่นะครับ จนถึงบัดนี้ถ้ารวมถึงวันนี้เนี่ย ท่านมอบ โคกระบือให้ทางตำรวจ ร่วมหกร้อยตัวละนะครับร่วมหกร้อยตัวเราก็แจกไปตำรวจ ห้าจังหวัดภาคเหนือเนี่ยตอนนี้ครอบคลุมแล้วนะครับว่าใครมีศักยภาพพอไม่ใช่ว่าใคร จะเอาไปเลี้ยงได้นะครับ คือคุณต้อง มีคอกสัตว์ มีอาหารมีแหล่งน้ำแหล่งอาหารคุณต้องพิสูจน์ถ่ายรูปส่งมาแล้วเราก็ถึงจะอนุมัติไปนะไม่ใช่ว่าใครก็ได้มา มาเอาไปนะครับแล้วก็จนเราได้มาหกร้อยตัวแล้วแล้วก็ มีผู้ใหญ่ใจดี มอบเงินให้ สามแสนมาจดเป็นมูลนิธิเลย จะได้เป็นเรื่องเป็นราวทำเป็นนิติบุคคลเรียบร้อยเราก็เลยว่า คนนั้นเขามีอาชีพเป็นครูเขาก็เลยบอกว่าขอเพิ่ม อีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งได้ไหมเป็นครูซึ่งเราก็โอเค นะก็ ครูก็อย่างที่รู้กันเนาะก็ เงินเดือนก็น้อยนะครับถ้าเกิดมีอาชีพเสริมได้ก็ดีนะ
ได้รับวัตถุมงคลทุกท่านเลยเด้อนะครับเอาดอกไม้เอาหญ้านะครับเอาดอกไม้มีเหลืออีกไหม ถ้ามีก็แบ่งกันเอาหญ้าไปนะครับคนเลิกทุกคันนะครับ กี่คันกับหมูนี่ จำนวนรถกี่คันเนี่ย สิบหกคันนะครับอ่า จำนวนสิบหกคัน นะครับ ในหลวงนะครับซึ่ง มีหญ้าก็หญ้าให้เลยนะครับ มีผักมาแจกด้วยจ้ะ
วันวิสาขบูชานี้เป็นวันสำคัญของชาวพุทธเรา เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันวันพระพุทธเจ้า วันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน เป็นวันแห่งความดี ความดีที่เราทำทั้งหลายก็คือละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส สรุปก็คือคิดดีทำดีพูดดี อย่างการ การเจริญเมตตาธรรมคือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทั้งสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ถ้าเรามีโอกาสช่วยเหลือเขาเราก็ช่วยแม้แต่มนุษย์ด้วยกันให้อภัยไม่ถือโทษโกรธเคือง มีเมตตาให้อภัยส่งเสริม ชีวิตเราก็จะมีความสุขโลกเราก็จะเย็นเป็นสุขตามรอยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า